ครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Miningnetwork ที่อยู่ใน chain WAX นะก่อนเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวเกมเท่านั้นนะเพื่อนๆโอเคนะครับเรากลับมา chain WAX นะครับกับเกม Miningnetwork นะเพื่อนๆก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงฟังก์ชันในเกมนะครับตัวราคาเหรียญ แล้วก็งบ อาร์ โอ ไอ อะไรต่างๆนะครับที่เพื่อนๆอยากรู้ในในเรื่องของตัวเกมนี้นะครับก็ในเรื่องของตัวฟังก์ชันนะครับก็จะแบ่งเป็น Exchange นะครับ My Pack นะครับแล้วก็เอ่อ เอ ซิก นะครับ Shopping นะครับอ่า So Console นะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของอ่าการคำนวณในการขุดนะครับแล้วก็อื่นๆตรงนี้นะ Roadmap อะไรนะครับในเรื่องของตัวหน้าเว็บไซต์ไม่มีนะครับเขาทำคล้ายๆระบบคอมพิวเตอร์แบบนี้ถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วยังไม่ล็อกอินนะครับก็ต้องมาล็อกอินตรงนี้นะมันจะเขียนว่าล็อกอินนะครับล็อกอินใช้ในเรื่องของตัวกระเป๋า WAX ปกติเลยนะครับใครที่เคยเล่นเกม WAX น่าจะคุ้นดีก็คือเกมนี้นะครับใช้ในเรื่องของตัวเหรียญเป็น บี ที เค นะครับราคาเหรียญตอนนี้นะครับร่วงลงมา หนึ่งจุดแปด แล้วนะครับเพื่อนๆก็ถ้าดูตรงนี้นะครับก็ถือว่าร่วงเยอะนะครับถ้าเราดูหนึ่งวันนะหนึ่งวันก็แท่งยาวนะครับแท่งยาวแปดเมตรส่วนตัวผมซีเรียสอะไรไหมนะครับก็คือสายรีวิวอยู่แล้วนะครับเราก็ ต้องดูแนวโน้มว่าเพื่อนๆก็ดูแนวโน้มกราฟนะว่ามันจะเป็นต่อมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็มาดูตรงฐานนะครับในเรื่องของตัว use case เหรียญนี้นะครับใช้ในเรื่องของตัวการ up level เดี๋ยวเราไปพูดไปไปพูดกันต่อนะก็ราคาตอนนี้นะครับก็ร่วงลงมานะครับสิ่งที่ร่วงลงมาก็จะเป็นคนที่ขายเป็น market นะครับอันนี้เราก็ไม่สามารถไปบอกเขาได้ว่าเฮ้ยต้องตั้งขายนะต้องทำอะไรนะนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของที่เขาอยากจะขายนะครับเพื่อนๆเออนะครับแต่แค่เราแค่หวังว่าจะมีคน รับในเรื่องของตัวเหรียญเยอะมากขึ้นหรือว่าเขาคำนวณแล้วตรงเนี้ยคือเขารับเป็นกำแพงรับที่โอเคที่สุดนะครับเออแต่ผมดูใน community ของตัวรัสเซียหรือว่าของตัวของ Telegram ของเกมนี้นะเขาก็ดีนะนะครับขายของออกง่ายมากนะเพื่อนๆไม่ได้ขายยากอะไรเลยนะครับอ่ะเกมนี้นะครับเปิดมาตอนช่วงเดือนเมษายนนะครับเพื่อนๆก็ อ่า sideway นะครับผมเรียกว่า sideway ในกรอบแล้วกันเนาะ sideway อยู่ ศูนย์จุดห้า นะครับเป็นเกมหนึ่งจริงๆถ้าเปิดออกมาถ้าเพื่อนเห็นเกมทุกเกมมาเปิดออกมามันจะดิ่งลงเหวนะแต่เกมนี้อยู่ได้นะครับเพราะในการอัปเกรดเลเวลนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อัพอัพในเรื่องของตัวเลเวลเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าประมาณ หนึ่งพัน วันนะครับในการคืนทุนนะเออนะครับนานมากนะโอเคนะครับอันนี้ก็คือราคาเหรียญเออเดี๋ยวเราไปพูดถึงในตัวเกมกันตอนนี้คือกำลังขุดของผมนะครับเออการ์ดของผมนี่นะก็จะมีการ์ดอันนี้คือเป็นการ์ดอันดับฟรีนะครับมีการ์ดฟรีนะครับสามสิบใบแล้วก็จะมีในเรื่องของตัว rare หนึ่งใบนะครับเลเวล rare นะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับแล้วก็แต่เลเวลของฟรีเนี่ยมันตันได้แค่หนึ่งร้อยนะเพื่อนๆก็ตรงนี้นะครับผมก็ปล่อยไว้นี่คือเป็นการ staking เพื่อนๆจะมีกี่ใบก็ได้นะครับเออแต่คือกำลังขุดเนี่ยจะบ่งบอกในเรื่องของตัวเงินเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารายได้เป็นยังไงนะครับส่วนตัวผมสนุกนะสำหรับในเรื่องของการอัพเลเวลเพราะตัวเนี้ยผมอัพเลเวลอ่ะเพื่อนๆอ่ามันใช้เวลานานมากเลยนะครับ ก็คือ หก ชั่วโมงอ่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าผมจะไป สองร้อย ดูแล้วนะครับ น่าจะประมาณ สาม วันนะครับ เลเวล สองร้อย นะครับ เฉลี่ยแล้วการ์ดหนึ่งใบนี้นะ จะได้ประมาณ สามร้อย ตอนนี้น่าจะได้ประมาณ สองร้อย แว็กแล้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย แว็กแล้วนะ ณ จุดเวลาราคาเหรียญตอนนี้นะครับ เออ ก็ใครที่จะเข้าก็ลองคิด คำนวณลองทบทวนดูดีๆนะครับ แต่ใครงบน้อยก็ไปเล่นการ์ดฟรีเอาก็ได้ โอเคนะ ก็เดี๋ยวเรามาดู Atomic นะครับ เกมนี้ไม่มีติ๊กถูกนะครับ เนื่องจากมันไม่มีในเรื่องของตัวเอ่อ partner นะครับ เนี่ยผมมาดู partner แล้วมันไม่มีเขียน Atomic หรือว่าเอ่อ Nesty Box นะครับ เขาก็เลยไม่เอาเข้า มันไม่ยืนยันให้มันดีกว่านะครับ เออนะ โอเคนะครับ เมื่ออ่าโอเค ทีนี้เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นในเรื่องของตัวคาร์ดนะครับ ตอนนี้คาร์ดยังไม่มีผลอะไรนะเพื่อนๆ อ่า ถ้าใครที่งบน้อยนะครับ ผมแนะนำนะเพื่อนๆเลือกการ์ดฟรีนะครับ แล้วก็ เอาเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ เอาเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ย ตอนนี้คือราคามันลงแล้วนะครับ ราคามันเริ่มลง ตอนที่ผมซื้ออยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า แว็กเลยนะครับ ราคาเริ่มลงตรงเนี้ย เออ ตอนนี้ก็คือสามารถซื้อซื้อถั่วได้แล้วนะครับ การ์ดเยอะนะครับ การ์ดมีน่าจะ แปดแสน กว่าใบมาการ์ดฟรี เนี่ยนะครับ เพื่อนๆซื้อเพื่อนๆต้องติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็ซื้อนะ เออ เนี่ยนะครับ ก็ราคาอยู่ สามจุดเจ็ดห้า แว็ก ก็จะได้ เอ่อ เลเวลนะครับ เลเวลหนึ่งร้อย ที่เราเลือกไว้เลย ก็ตามนี้นะครับ เอ่อ อันนี้คือขึ้นอยู่กับเพื่อนๆวางแผนนะครับ ว่าเพื่อนๆ เอ่อ สนใจการ์ด เอ่อ เลเวลไหนนะครับ อันดับไหน มันมีทั้งหมด เอ่อ ห้า อันดับนะครับ สูงสุดก็คือ เอ่อ Legendary นะครับ แต่ตรงนี้แนะนำว่าต้องตั้งเป็นเลเวลนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สองร้อย สองร้อย เหรียญนะครับ อืม ตั้งโลด้วย จะได้รู้นะครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลนะครับ ผมไม่แนะนำดีกว่านะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเราจะมาศึกษา ผมแนะนำว่าเป็นฟรี อ่า common กับ rare แค่นี้พอนะครับ เพราะว่าจะได้ save ในเรื่องของตัวเงินด้วยนะครับ เพราะว่าแบบเพื่อนๆมีสัก เอ่อ สามร้อย แว็กอย่างเงี้ยนะครับ หรือประมาณ ร้อย แว็ก เพื่อนๆก็สามารถมาเล่นได้แล้วนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นในเรื่องของตัวรายได้บ้างแล้วกันนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นกราฟนี้แล้วกันนะ ราคาตอนนี้นะครับ อ่า อันนี้คือทางตัวของ Telegram นะครับ ที่เขาคิดขึ้นมา จริงๆ เดี๋ยวมันจะอัปเดตทุกประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ ไอ้ราคานี้ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนเป็น อ่า หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปดหก ได้แล้วนะครับ แต่เราอ้างอิง สอง ไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยบวกลบคูณหารสำหรับเพื่อนๆเอานะครับ ตอนนี้กำลังขุดของผมมี สามร้อย นะครับ เออ เนี่ยนะครับ สามร้อย นะ อ่า ผมจะได้ตกวันละประมาณ สิบห้า แว็กนะครับ อันนี้คือ เอ่อ ก็คือถอนขายถอนขายนะครับ แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนอย่างเดียวเลย เออ นะ ก็คือเราจะไม่สนใจในเรื่องของตัวการอัพเลเวลอะไรแบบนี้นะครับ แต่สมมติสมมุติถ้าผมอัพขึ้นไปอีกนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย จะเป็น ยี่สิบห้า แว็ก ตอนนี้คือเป้าหมายของผมนะครับ โดยที่ผมไม่สนใจราคาเหรียญนะ ผมจะ เอ่อ ให้มันได้อยู่ที่ ห้าพัน ครับ เนี่ยก็คือ สองร้อยห้าสิบเก้า แว็ก เออ เนี่ย คือ อันนี้คือเป้าหมายของผมนะ ผมจะซื้อการ์ดอะไรเพื่อนๆ ผมก็จะซื้อการ์ดฟรีเนี่ยแหละ เพราะการ์ดฟรีมันแค่สามแว็กเองนะครับ มันถูกมากเลยการ์ดฟรี การ์ดฟรีจะได้กำลังขุดนะครับ อยู่ที่ อ่า หก จุดห้า นะครับ หกจุดห้าเจ็ด อันเนี้ยนะครับ อันเนี้ยเพื่อนๆก็ไปคูณก็ได้นะครับ เพื่อนๆอยากเอ่ออยากมีสักเท่าไหร่พันใบนะครับ เนี่ยนะครับโอ้โหดูอันนี้คือพันใบเราจะได้อยู่ที่ หกพันห้าร้อย ใช่ปะคือเป้าหมายของผมน่าจะห้าร้อยใบก่อนนะครับ ก็คือ สามพัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า สามพัน จะได้เท่าไหร่นะครับ สามพัน ก็จะได้อยู่ที่ประมาณเอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แว็กนะครับ ถ้าคิดเป็นราคาตอน หนึ่งจุดแปด นี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ ก็ราคามันจะร่วงลงไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเหมาะราคาลงอ่ะมันเหมาะกับการอัปเกรดในเรื่องของตัว การ์ดอันดับสูงนะเพื่อนๆ เหมาะมากนะครับ ก็คือราคามันลงปุ๊บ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 เราไปอัปเกรดให้มันเป็นเลเวลสองร้อยอ่ะมันจะดีมากเลยนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่าง rare แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาซื้อการ์ดเล่นแล้วไม่อัปเกรดเลเวลเลยนะครับนี่ครับ อาร์ โอ ไอ เพื่อนๆจะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด วันนะครับเลเวลหนึ่ง <laughs> เลเวลที่ดีที่สุดคือสีเขียวนะครับ ก็คือเลเวลสองร้อยนั่นแหละนะครับ อันนี้อ้างอิงไม่ได้นะครับเพื่อนๆอย่าไป อาร์ โอ ไอ ตรงนี้ตัดทิ้งไปนะเออนะครับ อาร์ โอ ไอ ตัดทิ้งไป แต่ถ้าเพื่อนๆได้การ์ดมาในราคาถูกเพื่อนๆก็ตั้งต้นทุนในเรื่องของตัวราคาการ์ดก่อนนะครับ แล้วก็จะมีอ่าแล้วก็เอาเหรียญแชร์มาอัปเกรดนะครับให้มันได้สองร้อย ถ้าเพื่อนๆขึ้นเลเวลสองร้อยคือตันแล้วนะ ก็จะได้ตกอยู่ตอนนี้นะครับ ราคาตอนนี้ที่มันคิดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แว็กนะครับ อืมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แว็กกับราคาที่มันคิดตอนนี้คือสองนะครับ เมื่อวานนะครับอยู่ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย แว็กเลย เพราะว่าราคามันอยู่ที่สามเออนะครับ มันขึ้นไปอยู่ที่สามอ่ะมันลง เนี่ยนะครับ เมื่อวานมันอยู่ตรงเนี้ยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นสามร้อยแว็กแต่ราคามันร่วงมาตรงนี้แล้วนะครับ ก็เหมาะนะครับ เหมาะกับคนสนใจในเรื่องของตัวการอัพเลเวลนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ ใครที่แบบอยากตั้งราคาเพื่อนๆก็ตั้งไว้ก็ได้นะ เออ ตั้งแบบใกล้ๆกับตรงนี้นะครับ สภาพคล่องของเกมนี้ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ เพราะว่าดูดูจากการตั้งแล้วนะครับ มีคนรับนี่มีไม้นี้นะครับ เนี่ยเห็นป่ะ สองพัน แว็กแล้วนะครับ เราอยากไปร่วมไม้กับเขาก็ได้นะครับ ติ๊กตรงนี้ แล้วก็คำนวณดูว่าเลเวลสองร้อยต้องใช้เท่าไหร่นะครับ เออ แต่ผมอยากให้เพื่อนคิดอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของระยะเวลาในการอัปเดตนะครับ หรือว่าอัพในเรื่องของตัวเลเวลด้วย เพราะมันมีเวลาด้วยนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างไอตัวเนี้ยผมอ่าเวลสามสี่นะครับ เออไม่ใช่เวลสามสามไปสามห้าเนี่ย เออไปร้อยสามห้าเนี่ยก็คือผมจะใช้เวลาในการเอ่อ อัปเดตเสร็จนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหกชั่วโมงสี่สิบนาทีเลย ถือว่านานพอสมควร แล้วตอนที่เราอัพอยู่นะครับ เราไม่สามารถขุดเหรียญแชร์ได้นะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เหรียญแชร์ผมมีทั้งหมดสี่ล้านนะครับสี่ล้าน กว่าๆนะ อันนี้เดี๋ยวผมกดเคลมให้เพื่อนดูแล้วกัน อันนี้คือเป็นการกดเคลมนะครับ ก็กดเคลมที่มันขุดมาให้เราเนี่ยแหละ เรากดเคลมเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาในตัวนี้ให้เลยนะครับ อืม โอเคนี่นะ เนี่ยรอดูนะครับ มันจะขึ้นมา เห็นปะ ก็จะเป็นจากห้าล้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมอะอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับ ก็คือเป้าหมายของผม น่าจะอยู่ที่ ตอนนี้นะให้มันได้ห้าร้อยก่อนนะครับให้มันได้ห้าร้อยก่อนเพราะว่าอีกไม่เท่าไหร่ก็จะห้าร้อยแล้วใช่ปะล่ะเออแล้วก็กระโดดไปพันหนึ่งให้ได้นะครับตรงนี้ก็จะซื้อการ์ดฟรีเนี่ยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตรงนี้ผมว่าต้นทุนมันถูกมากเลย อ่าการ์ดฟรีเนี่ยนะครับเห็นปะ เนี่ยสามารถซื้อได้เต็มที่เลยแล้วก็หนึ่งเราไม่ต้องไปอัพเลเวลแล้วด้วยนะครับเราซื้อแบบสำเร็จรูปเลยแต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยผมสนใจที่แบบเลเวลศูนย์น่ะเราตั้งเออเราตั้งเลเวลศูนย์ก็ได้นะ ฟรีนะครับเนี่ยมันตั้งมีคนขายอยู่แล้วอันนี้คือเลเวลศูนย์นะก็คือ สามจุดสี่ห้า ใช่ปะแต่ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญแชร์เยอะนะครับอันนี้คือสูตรที่ผมเอาไว้ใช้ขายกับต่างชาตินะครับก็เนี่ยนะครับผมก็จะมาอัพในเรื่องของตัวเลเวลคือใช้เหรียญนะครับใช้เหรียญตัวนั้นแหละมาอัพเลเวลให้แล้วก็ไปขายต่างชาติประมาณสี่แว็กเขาก็ซื้อนะเออเขาก็ซื้อนะครับอืมสี่แว็กหรือว่า สี่จุดห้า แต่ตอนเนี้ยเราสามารถซื้อได้เลยเนี่ยเห็นป่ะราคาเนี่ยตอนนี้คือผมมีแว็กอยู่ที่สองร้อยเอ่ออย่างที่ผมบอกนะเพื่อนๆนะครับอันนี้คือห้าร้อยใบใช่ป่ะอันนี้เดี๋ยวผมต้องคิดก่อนอันนี้คือกำลังขุดนะ อันนี้คือกำลังขุดของเรานะครับแต่ถ้า อ่าอันนี้คือห้าร้อยใบ อืมถ้าเราตอนนี้คือผมจะให้มันครบนะครับหนึ่งร้อยใบนะ อันนี้ผมตัดแลออกไปก่อนนะครับผมจะได้อยู่ที่ประมาณหก หกร้อยแล้วนะครับเพื่อนกระโดดไปหกร้อยเลยวะคือสามสิบเอ็ดแว็ก สามสิบเอ็ดแว็กแว็กตอนนี้คือ สี่จุดสี่ นะครับ อืม เดี๋ยวเราคำนวณเนาะตีเป็นสามสิบแล้วกันเพราะเอ้ยยี่สิบเก้าแล้วกันเพราะราคามันลง เอ่อ สี่จุดสี่จุดสาม ไป นะครับประมาณร้อย ร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับเราลงทุนไปเท่าไหร่นะครับเราลงทุนไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เพื่อนๆ <laughs> เอออันนี้คืองบประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเออนะก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆลองไปคำนวณนะครับเดี๋ยวไฟล์นี้ผมจะแปะให้เพื่อนๆละกันไม่สามารถแก้ไขได้นะครับอันนี้ก็ต้องเครดิตของตัวดักด้วยนะครับตัวดักตัวดักเขา เอ่อทำในเรื่องของการคำนวณนี้ไว้ให้นะครับใครที่แบบว่ากำลังกำลังของเพื่อนหนึ่งแสนน่ะอันนี้เพื่อนๆลองมามาแลกเปลี่ยนข้อมูลหน่อยนะครับเออผมผมรู้สึกว่าสนุกนะผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมีแบบว่าโอเคเลยอะราคาเหรียญราคาเหรียญลงใช่ปะเราก็มาอัพ common ก็ได้นะครับเนี่ยราคาเหรียญมันลงเรามาอัพอัพ common เนี่ยเอาไอขี้เหร่หน่อยเวลสองร้อยเนี่ยก็คือสามสิบแปดวันนะครับแต่เพื่อนๆบอกว่าเอ้ยสมมุติถ้าเราไปหาการ์ดถูกๆมาได้ใช่ปะเออเราไปหาการ์ดถูกๆมาได้หนึ่งใบ แล้วทีเนี้ยเรา รอเหรียญมันราคาถูกแล้วมาอัพเลเวลนะครับแล้วก็รอราคาเหรียญมันเพิ่มขึ้นไปเราก็จะมีในเรื่องของตัวมูลค่ามากขึ้นนะครับ ก็โอเคนะผมว่าถ้าติ๊กถูกมาคนน่าจะสนใจกันเยอะถ้าเกมนี้อยู่ปีที่แล้วนะเพื่อนๆตอนเนี้ยผมว่าราคาคนน่าจะอัปเกรดในเรื่องของตัวเลเวลเยอะแล้วนะครับ หาเกมที่ต่างชาติเล่นกันเยอะๆผมว่าโอเคมากเลยสภาพคล่องโอเคอะไรโอเคตรงนี้ก็ก็ผ่านฉลุยแล้วนะครับอ่ะโอเคนะวิธีการดูสภาพคล่องนะครับเจ็ดวันล่าสุดใน volume นะครับจะอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งล้านแว็กเลยนะครับตอนนี้คืออยู่ที่สองในตัวของอคอยนะเพื่อนๆเออนะครับตอนนี้สู้ตัวเองไม่ได้ก็คือตัวนี้เป็นเกมที่ มีสอง แว็กที่ติดให้เห็นนะครับ แต่ก็ลบมา สามสิบสี่ นะ เออ นะครับ น่าจะคนน่ายังไม่อยากจะอัพเลเวลแหละนะครับ อันนี้ผมเข้าใจนะ เออ ผมเข้าใจนะครับ ใครที่แบบว่าเขาว่า เอ้ย ขอคืนก่อนนะครับ อืม เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ เหมือนจะเคยจะเห็นเกมรองเท้า เกมรองเท้าก็มีเกมรองเท้าใน Chain Wax ด้วยนะครับ อันนี้ไม่รู้นะ ว่ามันคือเกมอะไรนะครับ ผมพยายามหาอยู่ เนี่ย Super Run เนี่ยนะครับ เออ Super Run Coin เนี่ย อืม โอเค ก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้ก่อนจะปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันกล่อง ไปเปิดกล่องกันก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับ unpack ไปเลยนะครับ ไป เปิดไป เปิดกล่อง ราคากล่องตอนนี้คือ เก้า เจ็ดสิบ แว็กนะครับ อืม โอเค ไปไป Legendary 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 <laughs> ขอมีโชคสัก สักนิดนึงเถอะนะ แปม สวยงามครับ ได้เลยครับเพื่อนๆ โอ้โห เฮ้ย ดวงดีนะเนี่ย ทำไปเล่นไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ผมมา ผมมีการ์ดเนตเออมานี่ให้เพื่อนๆพอดีเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็ staking ไปเลย อ่ะ เลเวลศูนย์ เพื่อนๆเห็นไหมนะครับ เนี่ย เลเวลศูนย์ มันไม่มีเห็นนะ เพื่อนๆเห็นไหม กำลังขุดอ่ะ <laughs> ช้ามากนะครับ อ่ะ วิธีการอัปเกรดนะครับ เออ นี่ เรา เรามีสาธิตให้เพื่อนดูเลยนะครับ เนี่ย เห็นปะ อันนี้คือผมลากสุดนะครับ จะ เอ่อ ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบเก้า ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวเหรียญแชร์ทั้งหมดในกระเป๋าเลย กำลังขุดนะครับ ของเราจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า เอ่อ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมานะ อันนี้ผมจะเอา เอ่อ เลเวลไหนดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าเป็น rare นะครับ เลเวลที่ดีที่สุด ตอนที่เราจะขึ้นไปได้ก็น่าจะเป็นช่วงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเปิด ผมเปิดมา แปด ดอลใช่ปะ ผมซื้อมาหก ผมซื้อมา หกสิบห้า แว็กนะครับ แปลว่าต้นทุนผมน้อยมากเลยนะเนี่ย จริงๆต้องแก้ตรงนี้นะครับ เออ ต้นทุน ต้นทุนแว็กของผมอะ หกสิบห้า เองนะครับ ก็คือว่าส่วนต่างเนี่ยผมสามารถอัพเลเวลได้เลย อาร์ โอ ไอ อาจจะแป๊บเดียวก็ได้นะครับ ก็เลเวลห้าร้อยห้าสิบนะครับ จะอยู่ที่ สิบเอ็ด แว็กนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราจะอัพให้มันเลเวลร้อยก่อน เดี๋ยวเรามาดูเลเวลร้อย เราจะได้เท่าไหร่ เลเวลร้อยนะครับ เราจะได้อยู่ที่ อ่า ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับ หนึ่ง แว็กนะ ไม่ ไม่ work ว่ะ ไป ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง work กว่า เพื่อนๆเห็นปะ มันต้องอัพเลเวลจริงๆนะ แต่ แต่เราอย่าอัพสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ อัพสุ่มสี่สุ่มห้า มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า เอ่อ ถ้า ถ้าเราเอาไป swap เหรียญขายเหรียญน่ะ มันจะดีกว่านะครับ อันนี้คือต้อง ต้องดูด้วยนะครับ ต้องคำนวณดีๆนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพให้เพื่อนๆดูเลยละกันนะ ก็เดี๋ยวขออัพไป ยี่สิบเก้า ชั่วโมงเลยนะครับ นี่นะ ก็กดอัพ อัพไปเลย อัพทั้งหมดไปเลยแหละนะครับ เพราะผมยังไม่ขายเหรียญอยู่แล้ว ขอแบบเน้นสนุกไปก่อนนะครับ ตอนนี้โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยละ ก็ตอนนี้คือเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสองแล้วนะครับ นี่ เออ ก็ตามนี้เลยเพื่อนๆ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ยาวนานแสนยาวนาน ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองเอ่อศึกษาดูก่อนนะครับ เพื่อนๆ ก็งบน้อยก็สามารถลงได้นะ อะไรต่างๆนานานะครับ อันนี้ก็ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ได้เป็นชักชวนให้เพื่อนลงทุนนะครับ อันนี้ก็มารีวิวตามที่เห็นเลย แล้วก็รายได้ที่เห็นนะครับ เออ มันจะน้อยมันจะมากนะครับ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนะครับ เพื่อนๆ จำคำนี้ไว้ให้ได้ จำคำนี้ไว้ให้ดีนะครับ ผมก็จะท่อง ผมท่องตรงนี้ไว้ตลอดนะครับ ก็มีกำลังใจตลอดในการทำคลิป ไม่ว่ารายได้มันจะน้อย ไม่ว่ารายได้มันจะมาก ถ้ามันหลายๆเกมมารวมๆกัน มันก็จะเป็นภูเขาเงินที่ก้อนใหญ่ โอเคนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม บ๊ายบายจ้า